สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของเรานะคะ และในวันนี้ก็มาพบกับคุณครูโบค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเด็กๆนะคะ ในหน่วยเรื่องชุมชนของเรา เอ๊ะ เด็กๆอยู่ชุมชนอะไรกันบ้างคะ แล้วในชุมชนของเด็กๆล่ะคะ มีอะไรกันบ้าง ใครตอบได้ยกมือเลยค่ะ อ่าใช่แล้วค่ะ ในชุมชนของห้องเรานะคะซะส่วนใหญ่นะคะ จะอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ คุณครูโบก็มีจำลองหมู่บ้าน หรือว่าชุมชนของเรามาให้ดูค่ะ เราไปดูกันเลย และนี่ก็คือจำลองโมเดลชุมชนของเรานะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าในชุมชนที่คุณครูทำมาจำลองมาให้เด็กๆดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากอันนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าอันนี้คืออะไร อ่า อันนี้คือบ้านนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า house บ้าน เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ house บ้าน อ่า แล้วบ้านมีกี่หลังคะเด็กๆ นับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง มีกี่หลังคะเด็กๆ สองแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่แล้ว ต่อไป อันนี้อะไรคะเด็กๆ มีธงด้วย ใช่แล้วค่ะ อันนี้คือโรงเรียนของเรา โรงเรียนของเราชื่อโรงเรียนอะไรคะเด็กๆ ใครรู้บ้าง โรงเรียนของเรานะคะ ชื่อว่าโรงเรียนวัดศรีวิสุทธาราม วิไลราชอุปถัมภ์ค่ะ ภาษาอังกฤษของโรงเรียนอ่านว่า school เด็กๆอ่านตามคุณนะคะ school โรงเรียน ต่อไป อันนี้เป็นอะไรคะเด็กๆ เด็กๆก็รู้ไหมคะ ว่าโรงเรียนของเราตั้งอยู่ในบริเวณอะไร อ่า โรงเรียนของเรานะคะ ตั้งอยู่ในบริเวณวัดค่ะ วัดภาษาอังกฤษอ่านว่า temple เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ temple วัด ต่อไป อันนี้อะไรคะ มีสัญลักษณ์ตรงนี้เด็กๆเห็นไหมคะ อันนี้เรียกว่าโรงพยาบาล ภาษาอังกฤษอ่านว่า hospital เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ hospital โรงพยาบาล ต่อไป อันนี้ที่มีสีแดงๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าคืออะไร อันนี้เรียกว่าสถานีดับเพลิง ภาษาอังกฤษอ่านว่า fire station เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ fire station สถานีดับเพลิง ต่อไป อันนี้ เด็กๆ ถ้าเด็กๆทำความผิด เด็กๆจะโดนอะไรคะ เด็กๆจะโดนคุณตำรวจจับใส่กุญแจมือใช่ไหม อันนี้เรียกว่าสถานีตำรวจ ภาษาอังกฤษอ่านว่า police station เด็กๆอ่านตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ police station สถานีตำรวจ และสุดท้ายตรงนี้ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย ว่ามีอะไร ตรงนี้เรียกว่าตลาด ภาษาอังกฤษอ่านว่า market เด็กๆอ่านตามนะคะ market ตลาด อ่า ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ มาสำรวจในชุมชนโมเดลที่คุณครูทำมา เราไปเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะ หนูชื่อเด็กหญิงจุก วันนี้หนูจะมาพาเพื่อนๆ ไปชมชุมชนของหนู เราไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือบ้านของหนูเอง ซึ่งบ้านของหนูนะคะ จะมีลักษณะชั้นเดียว แล้วบ้านเพื่อนๆล่ะคะ มีกี่ชั้นและมีลักษณะยังไง ในชุมชนของหนูนะคะ จะมีบ้านหลายๆหลังนะคะ ถึงจะเรียกว่าชุมชน ต่อไปหนูจะพาเพื่อนๆ ไปดูโรงเรียนของหนูกันค่ะ ตามหนูมาเลย และนี่ก็คือโรงเรียนของหนู หนูเรียนอยู่โรงเรียนวัดศรีวิสุทธาราม วิไลราชอุปถัมภ์นะคะ ซึ่งโรงเรียนของหนูจะมีหลายๆตึกค่ะ ต่อไปหนูจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูวัดที่อยู่ในบริเวณโรงเรียนค่ะ และนี่ก็คือวัดศรีวิสุทธิ์หรือว่าวัดโคกมะตูม ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันเอ่ย เพื่อนๆตามจุกมาเลยนะคะ ถ้าบ้านเพื่อนๆเกิดไฟไหม้หรือว่าเด็กๆเห็นไฟไหม้นะคะ ต้องไปแจ้งที่ไหนเอ่ย อ่าใช่แล้ว ต้องไปแจ้งที่สถานีดับเพลิง เราไปดูกันเลย และนี่ก็คือสถานีดับเพลิงที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ของบ้านของจุก ต่อไปถ้าเพื่อนๆโดนจับหรือว่า พ่อแม่ของเพื่อนๆถูกตำรวจใส่กุญแจมือเราต้องไปที่ไหนกันเอ่ย ใช่แล้ว เราต้องไปที่สถานีตำรวจ เราไปเลยค่ะ และนี่ก็คือสถานีตำรวจที่อยู่ในชุมชนของจุกเอง เพื่อนๆมีสถานีตำรวจอยู่ในชุมชนกันไหม เฮ้อ จุกเริ่มหิวแล้ว เราไปหาอะไรกินกันเถอะ ถึงแล้ว และนี่ก็คือตลาดที่อยู่ในชุมชนของบ้านจุกเอง ในชุมชนของเพื่อนๆมีตลาดไหม ถ้ามีเราไปหาอะไรกินกันเถอะ เฮ้อ อิ่มแล้ว รู้สึกปวดท้องจังเลย อืม ไปที่ไหนดีนะ อ๋อ นึกออกแล้ว ในชุมชนของจุกมีโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆบ้าน งั้นเพื่อนๆช่วยพาจุกไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหมคะ งั้นเราไปกันเลยค่ะ และนี่ก็คือโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆบ้านของจุก เพราะว่าจุกกินเยอะจนปวดท้อง จุกก็เลยต้องได้มาหาคุณหมอที่โรงพยาบาล แล้วบ้านเพื่อนๆล่ะคะ มีโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆบ้านบ้างไหมคะ หลังจากที่จุกหาคุณหมอเสร็จแล้ว อาการของจุกก็เริ่มดีขึ้น แต่คุณหมอบอกว่าให้จุกไปกลับบ้านไปพักผ่อน งั้นจุกกลับบ้านก่อนนะ อ่า ถึงบ้านของจุกแล้ว เพื่อนๆ อย่าลืมไปสำรวจในชุมชนของเพื่อนๆนะ ว่ามีสถานที่อะไรบ้าง แล้วบ้านมีลักษณะยังไง โรงเรียน หรือว่าสถานที่ต่างๆของในชุมชนเพื่อนๆมีลักษณะยังไง แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมมาเล่าสู่จุกฟังด้วยนะ งั้นวันนี้จุกขอลาเพื่อนๆไปนอนพักผ่อนก่อนนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ เราเรียนรู้โมเดลชุมชนของเราไป เด็กๆอย่าลืมไปสำรวจสถานที่ใกล้เคียงกับชุมชน หรือว่าสถานที่ใกล้เคียงกับบ้านของเรานะคะว่ามีสถานที่อะไรที่สำคัญสำคัญบ้าง เด็กแล้วก็เด็กๆนะคะ อย่าลืมปฏิบัติตัวเป็นสมาชิกที่ดีของในบ้านชุมชนนะคะ ไม่ทำความเดือดร้อนหรือความเสียหายให้แก่ชุมชนนะคะ หวังว่า กิจกรรมการเรียนรู้ในหน่วยเรื่องชุมชนของเรานะคะ เด็กๆจะสามารถนำไปปฏิบัติตัวเป็นสมาชิกที่ดีได้นะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะ และเนื่องด้วยจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากให้เด็กๆนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์ แล้วก็เด็กๆอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ เว้นระยะห่างทางสังคมด้วยค่ะ เด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีนะคะ และในวันนี้คุณครูโบก็ขอลาเด็กไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย